ผิวคล้ำหมองไม่กระจ่างใสนะคะลูบไปเนี่ยผิวไม่นุ่มไม่ลื่นนะวันนี้พี่ตูนมีสูตรเด็ดสบู่ผิวขาวนะคะสามารถทำเองได้ง่ายๆที่บ้านนะคะ สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับรายการ Skincare Bible เสกผิวสวยง่ายๆด้วย Skincare Bible ค่ะเคล็ดไม่ลับความงามที่ทำได้ง่ายๆด้วยวัตถุดิบใกล้ตัวคุณค่ะวันนี้นะคะมีสูตรเด็ดนะคะสาวๆคนไหนที่ผิวคล้ำหมองไม่กระจ่างใสนะคะลูบไปเนี่ยผิวไม่นุ่มไม่ลื่นนะวันนี้พี่ตูนมีสูตรเด็ดสบู่ผิวขาวนะคะสบู่ขมิ้นผิวขาวนะคะที่สามารถทำเองได้ง่ายๆที่บ้านนะคะวัตถุดิบง่ายมากค่ะหนึ่งนะคะเศษสบู่นะคะที่เราใช้นะคะเหลือนะคะเอามาหั่นนะคะเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ และสองนะคะผงขมิ้นค่ะผงขมิ้นหาซื้อได้ทั่วไปนะคะและสุดท้ายเลยนะคะแม่พิมพ์ค่ะแม่พิมพ์นะคะเป็นแม่พิมพ์อะไรก็ได้ทำขนมนะคะหาซื้อได้ตามร้านขายเบเกอรี่ทั่วไปนะคะเราใช้อุปกรณ์นะคะเตานะคะแล้วก็ใช้น้ำหล่อไว้นะคะแล้วก็ใช้ตัวภาชนะกันความร้อนนะคะตัวนี้ต้องระวังไม่ให้โดนความร้อนโดยตรงนะคะอ่ะเริ่มเลยเปิดเตานะคะ เราใช้ไฟแรงนิดนึงนะคะตัวนี้นะคะเอาสบู่นะคะมาละลาย ละลายนะคะลงไปในภาชนะนะคะ เราละลายสบู่นะคะหลังจากนั้นเราใส่ส่วนผสมนะคะผงขมิ้นลงไปเลยค่ะใส่มากใส่น้อยแล้วแต่เราชอบเลยนะคะ อันนี้พี่ตูนใส่ หมดถ้วยนี้เลยค่ะประมาณหนึ่งช้อนสองช้อนได้ค่ะหมดนี้ ใส่ผงขมิ้นเสร็จแล้วนะคะรอส่วนผสมนะคะละลายให้เข้ากันนะคะ คนไปเรื่อยๆนะคะเพื่อไม่ให้ไหม้นะคะ นี่นะคะ ทุกอย่างละลายเข้ากันเรียบร้อยแล้วค่ะปิดเตานะคะแล้วก็เทลงสู่แม่พิมพ์เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะกับสบู่สูตรขมิ้นผิวขาวนะคะที่ทำเองได้ง่ายๆที่บ้านนะคะครั้งหน้านะคะพี่ตูนจะมีสูตรเด็ดอะไรนะคะมาบอกติดตามชมกันได้เลยนะคะ